มานำหาอบตจักอยู่ไสดอกเว้ย ว่าอยู่ ว่าอยู่สวนพะนะ ไสล่ะ โอ้นั่นเด้โอ้ย
ฮะ
อบต
เออ
สร้างยังอยู่ครับอยู่สวนเดี๋ยวนี้
เอาอยู่สวนก็สิอยู่กับสวนผักตัว
เอาโอ้ย
เขาเลี้ยงงัวไปยังอยู่ผลทงหน้าผล
ที่เอาโอ้เว้าถึกเนาะ
เออ เนี่ย
โอ้ว่างการว่างงานเลยมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาเฮ็ดสวนเนาะ
อย่าว่าว่างอย่าว่าว่าง
<laughs>
มันบ่มีงาน
มันบ่มีงาน
เอองานบ่มีงานเราจะให้ว่าว่าง
เออบ่ให้ว่าว่างเนาะ อาปาดคือปลูกหลายอย่างหลายแนวเถอะ
โอ้ยหลายอันหลายอย่างตัวอันนี้
มีหยังในล่ะเฮ้อนั่น
เออหัวก็ปลูกว่าได้โดนนี่หัวก็เก็บได้
เออเขาเอิ้นนี่หยังครับเนี่ย
เอ่อมะละอุจจาระ เอ่อ วิหก
อ่ามันแปลว่าหยัง
เอ้า มะละขี้นก
โอ้โห อ่อนซ่อนเด้ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนโอ้โหงามหลายเนาะ
เอองามงามงาม้กำลังงาม
โอ พุ
อันนี้ก็ผักกระเทยก็มีหลายผักกระเทย
อ่าคือว่าปลากระเทย
ผักขายไหม
โอ้โห โอ้ผักขาเขาเรียกว่าชะอม
เออ เออถ้าอมเนี่ยละผักขาให้เราละ
อืม ภาคกลางก็เรียกว่าชะอมโอ
เออ้
ผักบุญก็มีตัวนี่ผักบุญ
ใช้ผักบุญ
กฐินนี่ไง
โอ้
<laughs>
<laughs> บ้านของก็ผักเกษตรตัว
ตีเออ
เออ เออ
โอ้ปลูกหลายอย่างตัวนี่แม่
หลายอันหลายอย่างดูทั้งพุ่นก็หลายพุ่น
อืม ทางไหนทางไหน
พุ่นทั้งหลังพุ่น ทางกายมากว่าหันพุ่น
อืม ตีตีตีพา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 ไปเบิ่งเลย
เออ มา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 เบิ่ง
โอ้อ่อนซ่อนสวนเพิ่นเนาะพี่น้อง
เออมีทุกอันทุกอย่างมีเบิด้
โอ หลังจากว่างจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเนาะ
อืม อืม
กลับมาเฮ็ดสวนเนาะ
เอ้า
เออ
พักยังนอนอยู่
พักหยัง
เอ๊ะกูได้ปลูกบ่หรอ
โอ้ยังบ่รู้จักว่าเจ้าของปลูกบ่ได้ปลูกอยู่
โอ้ผักกะงอนผักกะงอน
โอ้ผักกะงอน
อืม
เอามาสั่งมีแต่
เอาผักหนอกนะ
<laughs> โอ้ผักนอกโอ้ย โอ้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 อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
เจ้า โอ้อันนี้ก็บักฮุงผู้หญิงนี่ดิ
อ่ะคือวางสั่น
เอ้ามันมีลูก
ที่โอ้โอ้ หมักห่วงผู้ยิ่ง
เออบักฮุงผู้หญิงมันมีลูก
อ่อน อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
เออ
โอ้ครับครับครับตอนซ้อนเนาะ
อันนี้ อันนี้ก็กล้วยดัง
เฮ้
กล้วยดัง
กล้วยด่าง
ตัวละแสนหมดเลยดิ
ตัวละเป็นแสน
พูดแล้ว
อัปป้า บุญหูบุญตาเด้อพี่น้องเขาก็เห็นเคยเห็นกล้วยด่าง
อันนี้บักฮุงดัง
ใช่มะม่วงด่าง ที่
เออ
หุย
อันนี้ต้นละห้าล้านนี่
ตัวละห้าล้าน
เออ
อัปป้าโถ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 ตอนซ่อนแท้
เออเออเออ
เป็นบุญกุศลเนาะเป็นบุญหูบุญตาเนาะ
เออ
โอ้
ฮะ เออเออเอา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 
โอ้เพิ่นเอิ้น
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นเอิ้นไปยังก่อน
ก้อยกระป๋อม
ก้อยกระปอม
เออเด็กน้อยเห็นไปกินก้อยกระป๋อมเหมือนกัน้
เดี๋ยวโอ อ่อนซ่อนเนาะ
เออ
โอ้บัดนี้อืม
ต้นนี้ก็มีนี่
ต้นหยังครับ
ฮะ
ต้นหยัง
ต้นผักหวาน
โอ้โอ้ผักหวาน
เออ
ว่าจะกินหลายแล้วเด้อมันสิเป็นมันสิเป็นเบาหวานเนี่ย
เอ้ามันบ่หวานแนวนั้นคนละหวานคู่บา
หวานแบบไร
อันนี้มันชื่อมันต้นผักหวานนี่
เต้
เออเป็นต้นหนึ่ง
อืม ต้นอ่อนแอนเขาเอิ้น ต้นอ่อนแอน
เออต้นอ่อนแอก็คือ
อ่าเต้ยเอ่อต้นผูแม่เขาเอิ้น
เออ
โอ
มาพี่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 มามาพี่
้
พี่แม่พี่มีคนเดียวรู้ดิ
โอ้เอา แม่นไผล่ะ
เอาคนมาเยี่ยมมายาม
เฮ้อ
มาเยี่ยมมายาม
เอามาเยี่ยมมายาม
เออ
ยามยังไงบ่แม่นใช่
เอาเอามาก
<laughs> แม่นไผ
เอาเพิงเอาเพิง
เพิงตัวเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เพิงเพิงเพิงข้าวหลาม
ใครเนี่ย เป็นยังเนี่ย
เพิงเขาล้ำเขาล้ำ
โอ้เพิ่นนั่นมาเยี่ยมมาเยี่ยมสวนของอบตไฝ
อ๋อมาเบิ่งสวน
มาเบิ่งสวนแล้วโอ้เราปลูกฮอด มีฮอด
ซาซาบ่มีบ่
บ่มีบ่มีซ่า
บ่ซาต้มไหมซาต้มซาจีนบ่มีบ่
บ่มีบ่มีบ่มี
มันมี
มีฮอดบักมีฮอดบักฮุงบักฮุงด่าง
มี
บักฮุงด่างก็มีกล้วยด่างก็มีตัวละห้าแสน
เล่ากระด้างคือกันนี่
เออด่าง
ดากเล่ากระด้าง
หลังกระด่าง
หนังกระด้าง
อืม
มันซ่อนเนาะ
มีหอดมีหอด มีหอดต้นผู้มีหอดต้นผู้ไร่
นั่นเป็นผู้ไร
ยังยังต้นผู้ไร
ว่ามึงสิพ่อมึงต้นผู้ไร่
เอาเอาเอา โอ้ไม่ยังน้อต้นผู้ลายเพิ่นเลย
เออ
ยังต้นผู้ลาย บูปลาบูดงไปเถอะ ไม่ยัง
ว่าฟ้าทลายโจร
โอ้ยโอ้มันยาสมุนไพรตัว
เอออย่าบนไฟมีเบิด
โอ้
ต้น
ยาสมุนไพร
ต้นป่าผู้ไร่
เออต้นป่าผู้ไร่
อืม เออต้นป่าผู้ลาย
ว่าผิดว่าผิด
ต้นผู้ไร่
ต้นป่าผู้ไร่
อืมอืม
ฟ้าทลายโจร
โอ้ครับครับในบ้านบ้านบ้านท่านอบต
จะเป็นภูดีคักเนาะต้นผู้ไร่
อืม
ดื่ม ดื่มข้าว
แล้วแต่มันสิว่าไปดอก ครับมันโอ้
อย่ามา อย่ามาใกล้ข่อยเลย
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
สลัดด้วย
โอ้ยอ่อนซ่อนหลายครับโอ้นี่คือบ้านบ้านสวนอบตไฟทอง
บ้านสวนบ้านสวน
นี่เป็นบ้านสวนพระพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆดอก
ยางที่อันนี้แอบน้อยๆด้วยรถมันหลายคัน
โอ้หลายขั้นโอ
รถหลายอยู่บ่
้
หลาย
รถหลายปานใด รถให้หลาย
บ่ รถนี่อันนี้รถล่านี่ละ
ครับ
ก็ไม่ต้องไปดอกของเพิ่น
<laughs> ของเพิ่นโอ้ครับครับมา
อืม
อ่ามวนเนาะครับมาเนาะมาเบิ่งบ้าน
เรียกว่าเอิ้นไปกินกล้วยกระป๋อมนะ
อืม ไปกินก้อยปลอม
ที่
เออนี่นี่นี่
ผู้ใด
นี่ละลูกร้านนี่ขางข้างบ้านนี่แหละ
เอาคือดีเถอะ
อืมอ่าอ่า
เอาจังสันกะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนสำหรับคลิปหน้าก็สำอ่าตั้งพอกันไหม
เอาไว้สำนันก่อน
เออ
<laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้สำ
ขอบคุณหลายๆผู้ติดตาม อ่าผู้ติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
ผัก ผักผักผักช่องให้อ่านนะผักช่องโลกของเพิงในเด้
เออผัก หลายไปแห้งแล้วโลกของเพิ่งนั่นหลายคักแล้วโลกของเพิ่ง
อ อุ้ยอย่าบนบนหลายได้บ่ความดันบ่มี <laughs> มีแต่บอกว่า
<laughs> อ่าสำหรับอ่าช่วงนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ ขอบคุณอาจารย์โจ